สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเรื่องลูกมังกรพร้อมจู่โจมนะครับ ตอนที่สิบแปดไปเริ่มกันเลย จะร้องไห้ทำไมเนี่ย ไม่คิดแผนอะไรบ้างเลยเหรอ อืมอืมอืม ยังไงซะมันก็เปล่าประโยชน์ ทักษะทางการแพทย์ของแกน่ะไม่เพียงแต่ด้อยกว่าซื่อหมิงจิ้งเท่านั้น แต่จิตใจของแกยังด้อยกว่าซื่อหมิงจิ้งด้วย ใบสั่งยามีผลข้างเคียงที่รุนแรง แต่เธอไม่รู้ว่าจะชดเชยผลข้างเคียงของใบสั่งยานั่นยังไง เหตุใดแกไม่บอกปู่ ฉันกลัวว่าเป็นเพราะทัศนคติที่ไม่ดีของแกในวันนี้ โทษหนูอีกแล้วเหรอ โทษความผิดหนูใช่ปะ ไม่สิ เยนั่นกำลังแสดงความซุ่มซ่ามโดยตั้งใจที่จะล่อให้เราไปติดกับดัก เยสารเลวนั่น เธอกล้าหลอกเราได้ยังไงอ่ะ เออ ฉันว่าเธอเป็นอะไรมากปะ ได้เวลาตื่นจากความฝันอันไร้สาระนั่นละมั้ง พี่ชาย คุณนี่มันน่ารังเกียจจริงๆ วันนี้ฉันทำให้ม่อหยินเหอและคุณหญิงใหญ่ต้องขุ่นเคืองใจอย่างสิ้นเชิง และยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่ม่อหยินเหอจะแต่งงานกับฉันเนี่ย อืม นี่ก็เป็นจุดจบของตระกูลซ่งของพวกเราสินะ ทำให้ตระกูลเย่ขุ่นเคืองใจ โอ้ รับไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกนะ ตระกูลเย่ยังพอถูกใจลูกสาวของนายมากเลยนะ หาเวลาจัดงานเลี้ยงต้อนรับตระกูลเพื่อให้โลกรู้ว่า หลานสาวคนดีของฉันในตระกูลซ่งกลับมาแล้วไง เอ๊ะ จริงเหรอครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าลูกสาวของผมจะมีความสามารถจริงๆ ใช่ไหม จะต้อง นี่พวกคุณล้อเล่นอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ขำนะ คุณปู่ เธอทำร้ายเราแบบนี้ แล้วปู่ยังอยากจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับให้เธออีกเหรอ หุบปากนะ ฉันมีแผนของตัวเอง เมื่อไม่นานมานี้ คุณซ่ง ฉันไม่ควรที่จะฟังคำพูดของคุณเลย และไปหาเรื่องกับตระกูลเย่เพื่อสร้างปัญหา ฉันคิดว่าคุณแก่และเลอะเลือนมากพอแล้ว ทักษะการรักษาของตระกูลซ่งของคุณ ยังไม่ดีเท่าเด็กผู้หญิงที่มาจากดาวคุกด้วยซ้ำ <laughs> ผมควรจะเลอะเลือนมากเกินไปจริงๆ อีฉันเรียนแพทย์มาตั้งหลายปีแล้ว มันไม่ได้ง่ายเลยที่จะสะสมชื่อเสียงที่ดีขนาดนี้ นี่แกกล้าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับเด็กนั่นได้ยังไงอ่ะ งานเลี้ยงรับรองการแต่งงานนี้จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการระงับความเย่อหยิ่งของยายเด็กน้อยนั่น ฮัลโหล มื้อเย็นกับคนรู้จักเหรอ เอาสิ ไม่ว่าตระกูลซ่งจะทำอะไร พวกเขาก็ไม่สามารถสร้างปัญหาใดๆได้อีก ฮึม ตูด อืม มีกลิ่นติดแฮะ ม่อหยินเหออาจจะสังเกตเห็นก็ได้ ต้องป้องกันไว้ก่อน ระยะผสมพันธุ์ของเผ่ามังกรไม่จำเป็นต้องหาใครสักคนก็ได้ ท้ายที่สุดแล้ว ฤดูติดสัดของฉันก็มาถึงแล้วสินะ โดยส่วนใหญ่แล้วร่างกายของเผ่ามังกรจะยังคงปล่อยฮอร์โมนของมังกรออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ที่รัก ฮอร์โมนของมังกรในร่างกายของเธอ ฉันไม่มีวันลืมมันแน่นอนในชีวิตนี้น่ะ ฮอร์โมนของมังกรแต่ละตัวจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เมื่อฉันหลับตาลง ผมก็รู้ว่าเป็นคุณ โอกาสที่จะมีความเหมือนกันคือหนึ่งในร้อยเท่านั้นแหละ แต่ฉันเดาว่ากลิ่นฮอร์โมนของฉันคงจะคล้ายกับภรรยาของเขามาก เรื่องเร่งด่วนที่สุดคือการจากไปจากที่นี่คือนโยบายที่ดีที่สุด ค่อยกลับมาอีกครั้งหลังจากที่หมดช่วงการติดสัดแล้ว เกรงว่าจมูกสุนัขของม่อยินเหอจะได้รับกลิ่นน่ะสิ บ่ายสามโมงเช้า เอ้ย สามโมงเช้า เสี่ยวไปทำตัวดีๆนะ ฉันจะจากไปสักสองสามวันนะ เออ อย่าทิ้งผม เธอทิ้งผมไว้ข้างหลังได้ยังไงหมิงหมิง เดี๋ยวก่อนสิ คุณหนูซื่อหมิงจิ้ง ยายเด็กโง่นี่ ฉันได้ยินสิ่งที่พวกเขาคุยกันเมื่อวานนี้ พวกเขาไม่ได้นับเธอว่าเป็นคนในตระกูลของพวกเขาเลยนะ นี่มันไม่ใช่งานเลี้ยงต้อนรับครอบครัว แต่เป็นแค่งานเลี้ยงเล็กๆเท่านั้นอย่างชัดเจนด้วย อือฮึ ท่านย่าคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่งานเลี้ยงเล็กๆ แต่ฉันก็ต้องไป ฉันไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธ แน่นอน ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่านี่น่ะเป็นแค่งานเลี้ยง แต่ว่านี่น่ะเป็นแค่โอกาสเดียวที่จะหลีกเลี่ยงม่อหยินเหอได้ และไปหาตระกูลซ่งด้วย อืม ทำไมพวกเขาถึงแย่ขนาดนี้นะ พวกเราจะไปกับคุณเอง เราจะคอยระงับสถานการณ์ให้กับคุณเองครับ อืม เสี่ยวไปข้อเสนอนี้ดีนี่นา ขอบคุณค่ะคุณย่า งั้นหนูจะไปที่ห้างสรรพสินค้าก่อน แล้วค่อยซื้อเสื้อผ้าดีๆสักชุดหนึ่ง หืม ซื้อตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะ มานี่มะ พอดีว่าเธอน่ะมีขนาดตัวเท่ากับหลานสาวของฉันเลย และสิ่งสุดท้ายที่หนูต้องการอยู่ในห้องแต่งตัวของหลานสาวฉันพอดี มันก็คือชุดเดรสยังไงล่ะ เอ๊ะ แย่แล้วอย่านะ มันอยู่ที่วิลล่าเดียวกันกับม่อหยินเหอด้วย ปะไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะพาไปเลือกเองนะ ธัญญา นี่มันไม่ค่อยดีมั้งคะ ณ ห้องลองชุด อ่ะ นี่จ้ะ เมื่อสักครู่นี้ หลานสาวของฉันพูดกับฉันทางโทรศัพท์ว่า หนูสามารถเลือกสิ่งที่หนูต้องการได้เลย ดังนั้นไม่ต้องห่วง เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องกังวลเหรอ ไม่ใช่ละ ผีม่อหยินเหอจะปรากฏตัวที่วิลล่าแห่งนี้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเกิดเขาได้กลิ่นฮอร์โมนบนตัวของฉันแล้วก็ซวยแล้ว คุณหญิงคะ นายน้อยบอกว่าเขามีธุระจะต้องออกไปข้างนอก ดังนั้นเขาจึงไม่มารับประทานอาหารกลางวันกับคุณ โอเคค่ะ ฉันรู้ละ หืม เขาจะออกไปแล้วเหรอ เยี่ยมไปเลย ออกไปไกลๆเลย หืม ใครมองอ่ะ อืม แม่งๆฮะ ระยะนี้เขาไม่น่าจะได้กลิ่นหรอกมั้ง คงจะหาไม่เจอหรอก หนูหมิงจิ้ง หนูมีผิวขาว ต้องดูดีในชุดนี้แน่นอน รีบไปลองมาให้ฉันดูหน่อยสิเร็ว โอ้โอเคค่ะ พี่ครับ พี่ครับ อาการหลอนของพี่มันยังไม่หมดเหรอครับ แล้วพวกเราล่ะ ที่นี่มันไม่มีกลิ่นน้ำแข็งและหิมะอยู่ที่ไหนเลยนะ แถมกลิ่นดอกพลัมก็ไม่มีอ่ะ หุบปากซะ เอ๊ะ ผมจะพาพี่ไปพบจิตแพทย์ ผมจะจ้างจิตแพทย์ไหมพี่เอาไหม ผมคิดว่าพี่ป่วยนะ พี่ควรได้รับการรักษาน่ะ อย่ากลัวที่จะไปพบจิตแพทย์สิครับพี่ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงกลับมาอีกแล้ว เออ หนูจะขอเข้าไปที่ห้องเปลี่ยนชุดเพื่อลองชุดนี้นะคะ ตอนนี้เลย โอ้ ได้จ้ะ ฮัจจี้ ฮัจจี้ เอาวะ ลบกลิ่นตัวด้วยน้ำหอมไปก่อนละกัน ฉีดเข้าไป คงจะแย่มากถ้าเกิดถูกเขาจับได้ขึ้นมา ที่รัก ชิบหายแล้ว คุณกำลังซ่อนตัวจากอะไรอยู่งั้นเหรอ ที่รักคุณรีบออกมาสิเร็วเข้า ถ้าไม่รีบออกมาอีก ผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ เลือกทำปากขมาดสวยแน่มึง อ้าว คนที่อยู่ข้างในนั้นเป็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อซื่อหมิงจิ้งนะ เธอกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ อย่าทำให้เธอกลัวสิ หืม ซื่อหมิงจิ้งเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ เอ๊ะ เอ้ย นั่นอะไรนะ ฉันคิดว่าฉันเห็นตัวอะไรมีสองเขาอยู่ด้วยอ่ะ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ เอ๊ะ จะหนีออกไปทางหน้าต่างแล้ว หืม เป็นไปได้ไหมว่าฉันตื่นเต้นเกินไป ไม่นะ มันคลาดสายตาจากฉันไปแล้ว หืม หนีไปแล้วเหรอ เอ๊ะ ลูกกำลังจะไปไหนน่ะ ไปหาใครบางคนครับ ไปจิ๋วซือ คุณจะยังคงซ่อนตัวอีกเหรอ โชคดีไปฉันหลอกเขาสำเร็จสินะ สวัสดีซื่อหมิงจิ้ง คุณเห็นเธอหนีไปทางไหนเหรอ เอ๊ะ ม่อหยินเหอนี่นาย